สวัสดีครับเพื่อนครับ วันนี้วันหยุดนะฮะวันอาทิตย์นะวันนี้ที่หก พฤศจิกายนนะสองพันห้าร้อยหกสิบห้าแป๊บเดียวแป๊บเดียวแม่งจะสิ้นปีแล้ว เดือนหน้าก็ธันวาแล้วใช่ไหมพฤศจิกา ธันวาเออ แป๊บเดียวสิ้นปีแล้ว วันเวลาครับไม่เคยรอใครจริงๆครับก็ข่าวสารบ้านเมืองก็เยอะแยะฮะเยอะแยะมากวันนี้วันอาทิตย์ก็คือวันครอบครัวนะ ถ้าเป็นศาสนาคริสต์เขาก็จะเข้าโบสถ์ เข้าโบสถ์ไหว้พระเจ้ากันนะฮะ อ่าก็เป็นวันครอบครัวพาลูกเต้าไปกินข้าวกินนู่นกินนี่ไปเที่ยวกันนู่นนี่นั่นนะแต่คนไทยก็ ก็อย่างที่ว่านะ ตุดไหนตุดไหนคนไทยก็เมาอะไรประมาณนี้ <laughs> ก็มีเรื่องมาเล่าว่าเมื่อวานดูข่าวข่าวร้อนเลย เห็น พี่ต่อนะผู้การต่อ ไป แจ้งความที่โรงพักทองหล่อตอนตีสี่แจ้งความเป็นผับผับหนึ่งอ่ะของ อยู่แถวอโศกนะ อ่าของคุณชูวิทย์ คุณชูวิทย์กมลวิศิษฏ์นะฮะ จอมแฉ แต่ว่าตอนนี้คุณชูวิทย์เขาไม่ได้เป็นเจ้าของแล้วเขายกให้ลูกชายเขาลูกชายเขา นะครับดูแลอยู่เป็นโรงแรมอ่ะโรงแรมอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ ผมก็ไม่อยากเอ่ยชื่อเป็นโรงแรมโรงแรมหนึ่งแล้วก็เขาจะมีผับนะ มีผับอยู่ชั้นล่าง มีผับมีนู่นมีนี่ไว้สำหรับจัดงานนู่นนี่เขาก็อ้างว่า ไว้สำหรับจัดงานจัดงานเลี้ยงงานสังสรรค์นู่นนี่นั่นอะไรประมาณนี้นะ คืออาจจะไม่ได้เปิดตลอดเวลาเนี่ยเปิดเฉพาะเป็นจ็อบเป็นจ็อบเป็นงานไปประมาณนั้น แล้วบังเอิญว่า พี่ต่อเนี่ยผู้การต่อเขาก็เขาก็ส่งสายเสิร์ฟไป ส่งเด็กเข้าไปเข้าไปสังเกตการเสียค่าผ่านประตูไปสี่ร้อยบาทสี่ร้อยบาทแล้วก็ มีสายรัดข้อมือเข้าไปเข้าไปเที่ยวผับเนี่ย ก็ฟังพงฟังเพลงแล้วก็ไปแอบสังเกตการ ก็เห็นบอกว่าแอบถ่ายคลิป หน้าห้องน้ำมันผิดปกติบอกว่ามีผู้ชายผู้หญิงมันมีห้องน้ำสามห้องนะอยู่ในผับเนี่ยนะห้องน้ำเล็กๆอ่ะไม่ใหญ่หรอก เพราะว่าสถานที่มันคับแคบ มีผู้เด็กผู้ชายผู้หญิงเข้าไปมั่วสุมกันในห้องน้ำผิดปกติ ห้องน้ำผู้ชายทำไมผู้หญิงเข้าอะไรเงี้ยนะเข้าไปเป็นสิบสิบคนประมาณนั้นเขาอ้างว่าอย่างเงี้ยผมยังไม่เห็นคลิปนะเขายังไม่เปิดเผยคลิป อ้างว่า มันผิดปกติไงเดี๋ยวเข้าเดี๋ยวเข้าเดี๋ยวออกเข้าเยอะเข้าไปห้องน้ำนะ แล้วพอออกมาก็ เป็นหวัด เป็นหวัดคัดจมูกน้ำมูกไหลเป็นอาการของคนอ้างว่าเสพยากล่าวหาว่า เข้าไปมั่วสุมยาเนี่ยชัวร์ อย่างนี้ชัวร์ต้องตรวจสอบเอ้ยไม่ได้เว้ย สาเหตุที่ผู้การต่อมา มาเล่นคุณชูวิทย์เนี่ย ไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรซับซ้อนนะฮะถ้าเพื่อนอยู่ในวงการข่าวเหมือนผมน่าน่าจะทราบนะ ก็คุณชูวิทย์เขาออกมา มาแฉใหญ่เลยเรื่องสี่กุมารจีน มาเฟียจีนที่ ที่ทำมาหากินธุรกิจสีเทาๆอยู่ในบ้านเมืองเราเนี่ยนะ นะครับเจ้าเหวยคนคนแรกนี่เจ้าเหวยใหญ่มากแล้วก็มีอีกสามคนเขาเรียกสี่กุมารจีนเจ้าเหวยนี่ก็เป็นเจ้าของคิงโรมันที่ประเทศลาว บ่อนคาสิโนใหญ่มากแล้วก็เป็นมหาเศรษฐี ที่มี รัฐบาลลาวหนุนหลังอยู่ คิงโรมันนี่รัฐบาลลาวมีหุ้นด้วยนะมีหุ้นด้วย เปิดคาสิโนอย่างถูกกฎหมายให้คนมาเล่นโกยเงินโกยทองกันโอ้โหมหาศาลแล้ว <coughs> ให้รัฐบาลลาวให้เช่าเนี่ยเก้าสิบเก้าปีฮะ คิงโรมันเนี่ยเจ้าเหวยนี่ใหญ่มากยิ่งใหญ่มากในประเทศลาวเนี่ยเอาง่ายว่าได้เหรียญ เหรียญกล้าหาญเนี่ยเหรียญแบบว่า ทำคุณประโยชน์ให้ประเทศลาว ทำเงินเข้าประเทศทำความเจริญเข้าประเทศนู่นนี่นั่นบาบาบา แล้วเขาก็ขยายอิทธิพลมาที่ประเทศไทยเจ้าเหวยแล้วก็มีพรรคพวกเขา หลายคนนะเขาเรียกว่าสี่กุมารเนี่ยผมไม่อยากเอ่ยชื่อหรอก นะต้องไปถามคุณชูวิทย์คุณชูวิทย์เนี่ยโหเขียนเป็นช็อตๆเลยนู่นนี่นั่นแบบคุณชูวิทย์นี่ข้อมูลแม่นนะ พอคุณชูวิทย์ไปแฉ ไปแฉกับตำรวจนู่นนี่นั่นมันก็เป็นเรื่องใหญ่ละ เรื่องนี้เรื่องใหญ่มากคนที่โดนจับเรื่องการพนันเนี่ยนะ ตรงที่จับที่สน.ยานนาวาตอนนั้นวันที่ยี่สิบเจ็ดมั้งยี่สิบเจ็ด วันที่ยี่สิบเจ็ด นะครับ เจ็ดตุลาคมโดนจับ ไม่ให้ประกันตัวสักคนประกันตัวไม่ได้ไม่ยอมประกันแล้วตำรวจโดน โดนจับวันแรกก็ผู้กำกับก็โดนเด้งแล้ว โดนเด้งแล้วนะฮะ แล้วก็ตอนนี้ตำรวจที่ยานนาวาก็โดน โดนไล่ออกนะถ้าจำไม่ผิดโดนไล่ออกสองคน พักราชการหรือโดนไล่ออกเพราะว่าในฐานะไปไปช่วยผู้ต้องหานะครับ เอาง่ายคดีเนี่ยใครยุ่งไม่ได้ยุ่งแล้วเหม็น บิ๊กโจ๊กลงมาเล่นแล้วก็อาจจะมีคำสั่งนะวห้า อย่ายุ่งยุ่งไม่ได้ต้องจับตัวใหญ่ให้ได้นะแล้วชูวิทย์ก็มาแฉคุณชูวิทย์มาแฉปุ๊บแล้ว พี่ต่อผู้การต่อก็จะไปประกันตัว ประกันตัว คนจีนเนี่ย นายบอลเนี่ยที่ว่า น่าจะเป็นเขาอ้างว่าเป็นเจ้าของนะเจ้าของผับคนจีนผับศูนย์เหรียญนะแต่จริงๆน่าจะเป็นนอมินีฮะเป็นนอมินีไม่ไม่ใช่ตัวจริงตัวจริงเขาหลบอยู่ยังหลบอยู่นะฮะ แต่ พี่ต่อก็ไปขอประกันตัวตำรวจก็ไม่ให้ประกันตัวเอ้ยตอนแรกให้ประกันตัวอยู่ว่าข้อหาว่า ผิดพรบศุลกากรลวกเหล้า เหล้าเถื่อนอะไรสักอย่างเนี่ย ประกันตัวมาปุ๊บ ตม.มาอายัดตัวอีก <laughs> สรุปแล้วไม่ได้ประกันตัวตม.มาอายัดตัวอีกคดีนึงอีกเออมีคดียาเสพติดคดีอะไรก็ว่าไปเพราะว่าคดีเขาก็นะตำรวจเขาก็ขุดขุดนะเขาขุดเก่ง เอาง่ายว่าขบวนการคนจีนนี่ใหญ่มากครับ อิทธิพลยิ่งใหญ่มหาศาลใช้เงิน ใช้เงินเอาง่ายว่า มันมีมานานแล้ว มันโยงใยจากรัชดามา อโศกมายานาวามาพัทยาคือเครือข่ายเขาใหญ่มากในประเทศไทยอ่ะบ่อนทั้งบ่อนทั้งแหล่งเริงรมย์นู่นนี่นั่นเนี่ยเขารับแต่คนจีนนะคนไทยเข้าไม่ได้นะรับแต่คนจีน เขาเรียกว่าทัวร์ศูนย์เหรียญเออเขาก็เข้ามา เหล่าก็เหล่าเอาง่ายว่า ของเขาหมดอ่ะของคนจีนอ่ะ ขยายอิทธิพลมาที่เมืองไทยแล้วตอนนี้ก็โดนทลาย ตอนนี้ก็โดนบล็อกอยู่ก็กำลังจะ จับตัวใหญ่นะยังจับไม่ได้นะฮะ ผู้การต่อแกก็เลยฉุนไง ฉุนว่าเอ้ยคุณชูวิทย์มาแฉนู่นนี่นั่นอะไรประมาณนี้เลยฉุนแกก็เลยนั่นแหละมา มาเยี่ยมคุณชูวิทย์หน่อยนะฮะ ที่ที่ นั่นแหละ ต้องรอนะ พอมาเยี่ยมปุ๊บก็แจ้งตำรวจมาตอนตีสี่ปุ๊บตำรวจก็มาตรวจสอบนะตรวจสอบปุ๊บตำรวจ ท่านก็มาแถลงข่าวบอกว่า ไม่มีอะไรไปเช็คแล้วไม่เห็นมีอะไรเลยนู่นนี่นั่นเนี่ย ผู้การต่อแกก็โวยวายเอ้ยทำไมไม่เอาเนี่ยมีรูปเนี่ยเอาเด็กมาตรวจฉี่ดิตรวจฉี่เดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวก็รู้ว่า สีม่วงไม่ม่วงอะไรประมาณนี้ เรื่องนี้ก็ยังไม่จบครับเพื่อน ก็โปรดติดตามตอนต่อไปเรื่องนี้ผมว่าน่าจะเป็น รับลวงพรางอะดราม่า สนุกสนุกแล้วเมื่อคืนคุณชูวิทย์ก็ออกมาเขียนเลยเขียน Facebook ใครตามเพจ Facebook ที่ชูวิทย์ก็ไปดูนะเขียนแฉเลยบอกว่าเอ้ย เคลียร์ผมอ่ะอยากเคลียร์ผมก็ผมไม่ให้เคลียร์หรอกอืมผมพูดความจริงว่าผมอยู่วงการนี้ผมเคยสีเทาสีอะไรมาผมล้างมือแล้ว ผมไม่ยุ่งแล้วเรื่องนี้เรื่องยาเสพติดเรื่องการพนันผมไม่ยุ่งผมล้างมือแล้วตอนนี้ผมก็ทำหากินอยู่บนดินสุจริต ถ้าผมผิดจริงก็จับเลยเออจับเลยไปเลยผมยอมยินดีประมาณนั้นนะ แล้วก็ พี่ต่อก็มีอะไรก็นะอย่างที่บอกอะนะเขาเรียกว่า ไก่ ไก่เห็นตีนงูงูเห็นนมไก่ประมาณนั้นนะครับจอมแฉกับจอมแฉอะไรประมาณนี้ แล้วมีกอดกันด้วยนะ <laughs> พี่ต่อไปกอดเนี่ยผมไม่ได้เกลียดนะผมรักกันกอดกอดกอดโชว์สื่อนั่นนะเออ แล้วคุณชูวิทย์ก็บอกเอ้ยผมไม่โกรธหรอกไม่โกรธพี่ต่อหรอกผมไม่โกรธหรอก เพียงแต่ว่า พี่ถามจริง พี่ได้รับคำสั่งใครมาเออประมาณนั้นโอ้สุดยอด ทางพี่ต่อบอกว่าเอ้ยคนอย่างสันทนาเหรอโอ้ใครมาสั่งผมได้เออคนอย่างผมเหรอ นู่นนี่นั่นบาบาบาใครตามข่าวไปดูเองนะตอนนี้ก็มี มีคลิปเด็ดๆเยอะที่ปะทะคารมกันนู่นนี่นั่นนะผมว่า ใจผมนะ ในฐานะนักข่าวนะเป็นการแสดง การแสดงอีกฉากหนึ่ง โลกนี้คือโรงละครครับ เราทุกคนน่ะคุณกับผม กับใครก็แล้วแต่นะไม่ว่าจะเป็นคุณชูวิทย์ผู้การต่อนู่นนี่นั่น เป็นนักแสดงฮะ ต่างฝ่ายต่างแสดงบทบาทของตัวเองนะครับ ใครจะเป็นพระเอกใครเป็นพระรองใครเป็นโจรใครเป็นผู้ร้ายเป็นตัวตลก ก็ต่างฝ่ายก็ต่างแสดงไปนะฮะ แล้วก็มีเรื่องนึงอย่างไอ้เรื่องอ่า ไอ้ดาราคุณเมธีนะ ที่จะขอโชคกับไอ้ไอ้นักอดีตนักมวยเก่าอ่ะที่เป็นนักมวยเก่าแชมป์แชมป์หลายสมัยที่ว่าไปไปท้าโชคกับลุงศักดิ์อ่ะไอ้ลุงศักดิ์เสื้อแดงที่ไปโชคปาก ไอ้ไอ้ นายอะไรวะ <coughs> นาย นายจอมฟ้องร้องอ่ะอืมไอ้ไอ้จอมแฉไอ้จอมฟ้อง นั่นแหละไปโชคปากเขา แล้วก็ เรื่องก็ขึ้นลงขึ้นศาลแล้วก็ไอ้ไอ้นักมวยคนนี้อดีตนักมวยคนนี้ก็เป็นสลิมอ่ะไอ้สลิมอ่ะมันก็ออกมาท้า ลุงศักดิ์อายุหกสิบกว่าปีเฮ้ยมาชกกับกูเลยมึงเดิมพันสิบล้านเลยมึงเก่งขนาดไหนวะประมาณนั้นบาบาบา แล้วลุงศักดิ์ก็เอ้ยผมแก่แล้วผมไม่สู้หรอกอืมผมยอมอะไรประมาณนี้ก็เลยเรื่องก็เลยจบแล้วคุณเมธีก็เลยเอ้ยมารับคำท้าแทน แทนฝ่ายประชาธิปไตยวันเถอะเออ ก็รับคำท้าไปท้ากันมาก็ว่าว่าสิบสิบล้านนะก็ เดี๋ยวจะชกเร็วๆนี้น่าจะเป็นปีหน้านั่นเป็นปีหน้าก็ตามข่าวแล้วกันผมเก็บมาเล่านะฮะ ก็อย่างที่บอกไง คนเรามันก็ เป็นดาราทุกคนน่ะ ต่างฝ่ายต่างแสดงบทบาทของตัวเองนะ ไม่ว่าจะเป็นคุณเมธีไม่ว่าจะเป็นในไอ้นักมวยเก่าคนนี้น่าจะเป็นลุงศักดิ์เป็นคนนู้นคนนี้ทุกคนเนี่ยแม้ตัวคุณกับผมเนี่ย ก็ต่างแสดงบทบาทของตัวเองนะครับใครอยากเป็นอะไรก็แสดงเองแล้วกันอยากเป็นผู้ร้ายอยากเป็นคนดีหรืออยากเป็นคนเลวก็เล่นเองแล้วกันนะฮะ เราเป็นคนกำหนดบทบาทของเราเองนะฮะเก็บมาเล่าครับ มีอะไรก็คอมเมนต์หน่อยแล้วกันอย่ามาด่าผมมันจะบาปนะ ออกบ้านใส่มัดเข้าบ้านอาบน้ำสระผมครับ คิดดีทำดีครับมโนกนอขอกอครับขอให้รวยทุกคนครับขอให้รวยครับคิดดีทำดีครับสวัสดีครับ ตามข่าวว่าผมว่าบ้านนี้เมืองนี้ประเทศกูมี มีอะไรสนุกเยอะฮะเดี๋ยวรอดูแล้วกันวันสองวันอาจจะมีข่าวสนุกสนุกกันแล้วกันสวัสดีครับ